สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ย่างเลาะทุ่ง ฟังเสียงเขียดฮ้อง น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ท่านผู้ชม ตอนที่มันแห้งแล้งมันก็เงียบเด้ บ่มียินเสียงเขียดฮ้อง พอฝนตกแล้วก็จักมาแต่ไสเขียดเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง จนได้เป่งน้ำถิ่ม น้ำไหลหลวดๆ อยู่ น้ำมีเบิดสู่ไฮ่ เต็มไฮ่เต็มคัน พู้น น้ำบ่ได้อึดน้ำ ตกมื้อเดียว บ่ได้พาเด็กๆ มาหาสอนเนาะ จักว่าปลาขึ้นบ่จัก พากันขึ้นดำนาแล้ว ตอนนี้ 5 โมงกว่า แล้วแต่บางมื้อ บางมื้อก็ขึ้นแต่เว็น บางมื้อก็ 6 โมง แต่ซุมื้อนี้มันนานค่ำ ทุ่มหนึ่งจั่งเริ่มมืด แต่ว่าทีมงานโลกาก็ยังบ่ค่ำบ่ขึ้น เบิ่งแน่น้ำพี่น้อง พู้น มีเบิดสู่ไฮ่ แต่ว่าแถวนี้นะเขาเป่งน้ำเนาะ พอดีดำซ้ำนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนายามแลง ช่วงเย็นๆ แต่มื้อนี้บ่มีแสงแดด บ่เห็นแสงตะเว็นให้เบิ่งเนาะ ปกติตะเว็นลงปลายไม้อะ แสงมันสิสะท้อนน้ำ หม่องที่มาอันไต่จิ้งหรีดแถวนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว มืดฝน ฝนตกรินช่วงบ่ายเนาะ พุ้น สะออนน้ำบ่พี่น้อง มีเบิดสู่ไฮ่ ฝั่งนี้ก็มีแต่ไฮ่ยาวๆ เนาะ ยังอีก 2 มื้อ 3 มื้อพู้นแหละจั่งสิได้ขึ้นมาดำฝั่งนี้ ฝั่งนั้นก็ยังอีกประมาณ 2 มื้อจั่งสิแล้ว แล้วทางนั้นแล้วก็สิมาดำแถวไฮ่ยาว บ่เกินอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง คือสิแล้วเบิดท่งเนาะ บ่ว่าแต่นาบ่าวหมี เจ้าอื่นก็แล้ว ของยายรุ่นก็น่าสิแล้วมื้ออื่น ของเจ๊แหล่ ของยายลีก็เคิ่งแล้ว บ่เกิน 3-4 มื้อ เหมาแต่คนหลกกล้า หลกกล้าเหมาจนค่ำแต่ละมื้อ จนมืด คันทุ่ม ได้จักร้อยแล้วเหรอ ได้จักร้อยแล้วมื้อนี้ ป๊าด สิฮอด 200 แล้ว เฉพาะเพิ่นผู้เดียว สิฮอด 200 มัดแล้ว แสดงว่ามื้อนี้สิเอา 200 กว่ามัด แม่นบ่ มันหั้งกะ 5 โมงกว่านี่เด้
ได้ดอก 200
250 บ่ได้บ่
บ่ได้ดอก มันสิแกงปานนั้น อ้าว มัดเท่าแข้งได้ดอก
เหมาหลกพี่น้อง แต่ละมื้อเพิ่นก็หลกกับแม่น้องเหมย หลกกล้าสองมื้อสิเบิดไฮ่ อุ้ย ตั๊กแตนหลายอยู่เด้นี่ ตะพุ่น หลกสองมื้อยังบ่เบิดไฮ่อยู่เนาะ นี่กล้ามาสุดนี่ และที่นี่ก็เหลืออยู่สองไฮ่สามไฮ่ข้าวเจ้า กล้าสิเหลือนาอยู่บ่นี่ แม่น้องเมยว่าคิดว่าเหลือ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ไฮ่นี่บ่ได้ตกนี่เนาะ ก็ยังเหลือเนาะ ตกเผื่อไว้ เอาข้าวเจ้าสิไปดำใส่บัดนี้ ข้าวเจ้าสิไปดำใส่
แถวพายขึ้นมา
แถวกลาง เพราะว่าอันปีนี้สิใส่ข้าวเจ้าหอมมะลิ พอไว้ได้หุง ของยายรุ่นก็เหลือแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิแล้วแล้วเนาะ ยังอีกมื้ออื่น เหลือกล้าสองตา
เหลือเป็นตา ผู้คิดว่า ลกอีตาเทิงนี่เพื่อแล้วนี่เกือบแล้วนะ เพื่อใส่ข้าวเจ้าอีก เหลือเป็นตาเนาะ
เหลือก็บ่ยากดอก เจ๊แหล่บ่มีกล้าอยู่ เอากล้านางหว่านไว้สองไฮ่น่ะมันงอกไปแล้ว
เพิ่นมาวังหันกะคันกล้าเหลือบอกเฮาเด้ออะ บอกเฮาเด้อ เฮาอยากได้ คันมันเหลือ
อยากได้ก็ขายให้เขาเจ้าเนาะ หลกขายก็ได้ บ่ได้ให้ฟรีเด้ เพราะข้าวเฮาเอง นาเฮาเอง หว่านเอง ใส่ปุ๋ยเอง พันธุ์ข้าวก็ซื้อ คันกล้าเหลือก็สิหลกขายพร้อมพี่น้อง
ให้ยายแห้งแล้วหลก
มัดละ 3 บาท
มัดละ 4,000 หลกเอง
ปกติคู่ละ 5 บาทเนาะ ข้าวเฮาเอง กล้าเฮาเอง หลกให้เขาก็คู่ละ 6 บาท โอเคอยู่ กินกำไรบาทหนึ่ง อันกล้าเก่าเอาไปเบิดแล้วบ่ แสดงว่ากล้ามื้อหนึ่ง 300 น่ะคือดำเบิดเด้ 300 300 กว่ามัดนี่
หลกเถอะกันเลยแล้ว เดี๋ยวเฮาหลกเดียวมันบ่แล้วติ
เอาเหมาให้ได้ 250 มื้อนี้
บ่ฮอด 200 ได้แต่ก็
สิฮอด 200 แล้ว
ยังบ่ทันฮอด
หั้นก็ 5 โมงเอง
โอ้ จะให้เฮ็ดตั้ง 7 โมงพุ้น
เอา ว่าไปท่านผู้ชม เมื่อยก็พัก สะออนน้ำพี่น้อง มีเบิดสู่ไฮ่ พากันไถนาแลงไว้คู่แฝด ไว้ดำมื้ออื่นเช้า เบิ่งแน่พี่น้อง สะออนผักกะแยงบ่ อันนี้คือผักกะแยง อยู่ตามกะแทนานี่แม่นเบิดเด้ เขียวๆ นี่ คือผักกะแยงเนาะ เบิ่งแน่ ผักกะแยงธรรมชาติ แม่นเบิดเนี่ย กำลังใหญ่เนาะ พุ้น ผักกะแยง ใส่ต้มกบต้มปลา ใส่แกงหน่อไม้ ทางนี้เริ่มเขียวแล้วเนาะ จากที่นาแห้งๆ ตอนนี้มีน้ำเบิดสู่ไฮ่ ปลาก็สิขึ้นได้บาดนี้ ซอมเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลานี่ ปีนี้สิมีปลาบ่ จากทุ่งนาที่แห้งๆ หลังจากที่มีน้ำ อันฝั่งนี้ดำก่อนเนาะ มื้อแรก เขียวแล้ว สูบน้ำ สูบจนน้ำในสระแห้ง ตอนนี้น้ำเต็มเบิดสู่ไฮ่ หลังจากที่พากันหลกกล้าแล้ว ลงมาไถนาไว้ยามมื้อแลง สิมอนพรไซ ไถไว้สองไฮ่ สามไฮ่ ตื่นเช้ามาก็คาดดำแต่เช้า ปาด เร่งเต็มที่ ท่านผู้ชม บ่ต้องห่วงพ่อแม่ บ่ต้องเฮ็ด ยามมื้อแลงไถนาไว้ ยามมื้อเช้าก็มาคาดแต่เช้า ดำแต่เช้า เพิ่นไถไว้แล้วไฮ่หนึ่ง น้ำก็หลายหลาย ไม่ ลงมาแถวนี้มีแต่ไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาว ก็ถือว่าเคิ่งแล้วเนาะ ดำอีกจัก 3-4 มื้อ ก็สิคือเกือบแล้ว แถวนี้ขึ้นแม่นเบิดเด้ของเจแหละ สองแถวขึ้นไปปุ้นฮอดปุ้น เริ่มค่ำแล้ว จะ 6 โมงแล้ว สบายสบายซิวๆ เพราะว่าปีนี้เขาก็ใหญ่แล้ว เป็นหนุ่มแล้วเนาะ พ่อฮอดแทบสิบ่ได้จับไถเลย เขาเฮ็ดเอง ไถเอง คาดเอง ดำเอง ทางพุ้นก็บ่าวแป๊บไถ หลังจากที่หลกกล้าแล้ว ก็เอาลงมาไว้ไฮ่นา เพราะว่าตื่นมาคือดำโลดเนาะ ขนลงมาไว้เรียบร้อย มัดกล้า น้ำมีเบิดซุไฮ่พี่น้อง คันเมื่อยก็เปลี่ยนกันไถ พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี บ่ได้มาหาสอนเนาะ จักว่ามีปลา